วิตามินดีมีประโยชน์ยังไงบ้าง เพราะประโยชน์ของมันเนี่ยมีหลายข้อ สิบสอง ข้อนะ ข้อที่หนึ่งคือช่วยในการดูดซึมแคลเซียม แล้วก็ฟอสฟอรัสที่ลำไส้ และไม่ใช่แค่ที่ลำไส้อย่างเดียวนะ มันช่วยเรื่องการปรับของแคลเซียมและฟอสฟอรัสในกระแสเลือดด้วย คือดูดซึมเข้ามาจากลำไส้แล้ว แล้วก็ช่วยปรับ balance ในกระแสเลือดของแคลเซียมและฟอสฟอรัสให้ปกติ ข้อที่สองคือช่วยเรื่องภูมิคุ้มกัน ระบบภูมิคุ้มกัน คนเป็นมะเร็งหมอพูดหลายคลิปแล้วเอามาเช็คดูเลยค่ะ diag ปุ๊บ คุณเป็นมะเร็งเนี่ยนะ พอหมอบอกวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็ง เจาะดูเลยค่ะ วิตามินดีคุณต่ำเลย ร้อยทั้งร้อยเลย ข้อสาม คือวิตามินดีเนี่ยช่วยการทำงานของเม็ดเลือด ฮีโมโกลบินเม็ดเลือดเนี่ยจะจับออกซิเจนไปส่งตามเซลล์ได้อย่างแบบ active มาก ข้อที่สี่ วิตามินดีช่วยในเรื่องการควบคุมกรดด่างในร่างกาย ข้อที่ห้า คือวิตามินดีช่วยกระตุ้นการสังเคราะห์มิวโคโพลีแซคคาไรด์ซึ่งเป็นตัวเริ่มต้นในการสร้างคอลลาเจน ข้อที่หก ช่วยในการไหลเวียนของหลอดเลือดที่จะมีการหดรัดเกร็ง คือการคลายการเกร็งตัวการคลายการเกร็งตัวมันจะดีขึ้น เขาบอกว่าคนที่เป็นโรคไมเกรนเนี่ยให้กินวิตามินดีเลย ข้อที่เจ็ด ลดภาวะซึมเศร้า วิตามินดีจะกระตุ้นการหลั่งซีโรโทนิน ก็ลดภาวะเครียด ลดภาวะซึมเศร้าได้ดีมาก ข้อที่แปด ช่วยกระตุ้นการทำงานของลำไส้ ให้ดูดซึมสารอาหารได้ดี ข้อที่เก้า วิตามินดีกระตุ้นการทำงานของตับอ่อนให้หลั่งอินซูลินได้ดีขึ้น และลดการเกิดเบาหวาน type หนึ่งได้ด้วยนะ ข้อที่สิบ ลดการเกิดความดันโลหิตสูง และเกิด stroke หลอดเลือดแตกในสมอง หรือกับระบบหลอดเลือด cardiovascular ได้อย่างชัดเจนมาก ข้อสิบเอ็ดช่วยเรื่อง anti aging เพราะมันจะช่วยการกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิว ซ่อมแซมเซลล์ได้ดีขึ้น ข้อสุดท้ายข้อที่สิบสอง คือเพิ่มประสิทธิภาพการออกกำลังกายของนักกีฬา มันออกซิเจนนำไปสู่เซลล์ลดการเมื่อยล้า เซลล์ต่างๆได้ออกซิเจนได้ดี เขาบอกว่านักกีฬาจะมีแรง มีพลังเยอะมาก แนะนำ ดี สาม ค่ะ วิตามิน ดี สาม ทานวันละเม็ด แต่ถ้าโดนแดดพอก็ไม่ต้องทาน หมอก็ทานเฉพาะวันที่ไม่โดนแดด แล้วก็วันเว้นวันบางแล้วแต่